กาฝากเนี่ยโดย สำนวนไทยนะครับ ก็คือจะเป็น คนที่มาครับแย่งชิงนะครับ ทรัพยากรนะครับทำให้ คนที่เป็นต้นแม่นะครับ หรือคนที่ คนที่ อยู่นะครับ เกิดความเดือดร้อนนะครับ ถึงขั้นกับบางทีก็อาจจะ หายไปเลยหรือล้มไปเลยก็ได้นะครับ แต่อันนี้นะครับจะเป็นกาฝากจริงๆนะครับ ก็ดูที่ตอนนี้อยู่ที่ต้นส้มโอนะครับ ส้มโอเนี่ยเป็นเป็นพืชที่จะมีปัญหาเรื่องกาฝากเยอะเหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าใบมันคล้ายๆกันหมดเนาะตรงเนี้ยใบคล้ายๆกันหมด แต่ว่าจะสังเกตได้ว่าตรงไหนที่มันมีใบเหลืองฝั่งเดียวเนาะฝั่งเนี้ย ก็จะเห็นตรงนี้เนาะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมนี่ อ่าอันนี้ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ใบส้มโอนะครับ ก็คือจะเป็น กาฝากคือเป็นพืชชนิดอื่นนี่แหละ แล้วนกเขาก็ไปกินมาใช่ไหมครับ แล้วก็มาขี้ใส่ แล้วเขาก็มาออกรากออก ออกกิ่งนะครับเกาะกินเอาน้ำเลี้ยงหรือ อาหารนะครับ ของต้นแม่ ก็ต้องรีบเอาออกนะครับ ถ้าไม่เอาออกต้นแม่ก็จะตายเนี่ยฝั่งนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมฮะ นี่ เหมือนมากนะ แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่ใบส้มโอแล้วก็จะไม่ใช่ส้มโอนะตรงนี้เห็นไหม แต่เหมือนมากนะ เหมือนจริงๆนะครับ เนี่ยครับคือนิยามของกาฝาก ดูดน้ำเลี้ยงนะครับ เอาดูดธาตุอาหารนะครับ จากต้น แม่จนต้นแม่ตายนะครับ ก็ วันนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับ ก็เป็นความรู้เพื่อนๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ